เดี๋ยวให้คุณครูนะฮะให้คุณครูถ่ายภาพร่วมกับเด็กๆนิดนึงนะครับกว่าจะเป็นกิจกรรมอย่างนี้ได้นี่ไม่ใช่เล่นนะครับนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับเหมือนกับจับปูใส่กระด้งเลยครับนะพอเวลาคนนี้สาวว่าจะดีแล้วเดี๋ยวคนนู้นออกอีกแล้วครับนะคนนู้นออกคนนี้เข้าอะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือนะกิจกรรมในวันนี้นะครับกว่าจะเป็นกิจกรรมอย่างนี้ได้นะไม่ยากไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับนะไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับดังนั้นแล้วต้องขอขอบคุณนะครับคณะครูทุกท่านนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนเกณฑ์ประจำมัสยิดนูรุลฮิดายะห์แสงประทีปนะครับขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับขอบคุณบรรดาผู้ปกครองด้วยนะครับที่ได้นำพาบุตรหลานของท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมในค่ำของคืนวันนี้นะครับกิจกรรมในชุดต่อไปนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ภาคพิธีการเปิดงานในค่ำของคืนวันนี้นะครับนั่นก็คือกิจกรรมของนักเรียนโรงเรียนจามาลุดดีนนะครับ ในชุดของอนุบาลนะครับอนุบาล โรงเรียนจามาลุดดีนของเรานะครับมีตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับรับตั้งแต่5ขวบนะครับใครที่มีบุตรหลานแล้วก็อยากจะส่งเข้ามาศึกษานะครับในระดับกุรอานฟัรดูอีนนะครับเรารับตั้งแต่5ขวบขึ้นไปนะครับอยู่ใน ห้องอนุบาลนะครับแล้วก็ เพื่อเตรียมการที่จะขึ้นในชั้นปีที่1นะครับในช่วงนี้นะท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับในนามของคณะกรรมการจัดงานต้องขอต้อนรับนะครับท่านนะฮัจญีฟาวซีโต๊ะเถื่อนนะครับและคณะของท่านนะครับที่นะเดินทางมาถึงยังบริเวณงานรวมน้ำใจสู่จามาลุดดีนในค่ำของคืนวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราคงจะได้มีโอกาสพบกับนะฮัจญีฟาวซีโต๊ะเถื่อนนะครับในช่วงนี้นะครับกับกิจกรรมในชุดที่2นะครับของอนุบาลจามาลุดดีนนะครับจะมาในกิจกรรมใดนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสมาดูกันนะครับนะสำหรับผู้ปกครองก็เตรียมกล้องเลยนะครับเตรียมกล้องนะครับหรือถ้าหากว่าอย่างที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับนะท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ อามิดไลฟ์นะครับนะอามิดไลฟ์นะครับท่านไปตัด นะไปตัดคลิปได้เลยนะครับไปตัดคลิปได้เลยนะจะได้ภาพที่ชัดนะแล้วก็นะเสียงที่คมชัดมากนะครับโดยทีมงานอามิดไลฟ์นะครับแล้วก็ทีมงานของผู้ใหญ่ฮัจญีอาลีบุญมาเลิศนะครับการันตีนะครับในคุณภาพนะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่2นะครับนะชุดที่2ในค่ำของคืนวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ภาคพิธีการเปิดงานนะครับนะนั่นก็คือนะอนุบาลนะครับระดับอนุบาลนะผสมกับป.1 นะครับของโรงเรียนจามาลุดดีนของเรานะครับคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับก็ นะประกอบไปด้วยคุณครูอุมัยยะห์นะครับแล้วก็บรรดาพี่เลี้ยงนะครับเรามีพี่เลี้ยงนะครับของ อนุบาลด้วยนะครับในโรงเรียนญามาลุดดีนของเรานะครับในช่วงนี้ขอเวลานะครับในการที่จะได้เตรียมเวทีสักครู่หนึ่งนะครับนะวันนี้คุณดินเห็นแล้วเนี่ยคุณดินจำไม่ได้เลยนะ บางคนนี่แต่งตัวสวยๆนะ บางคนก็ล้อหล่อนะครับ นะจำลูกศิษย์ไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ นะใช้เวลาแต่งหน้าประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ <laughs> นะรุสดาบอกแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะฮะ นะ นี่ผู้ปกครองเริ่มเข้าใกล้แล้วนะฮะเริ่มเข้ามาใกล้แล้วนะครับนะบางคนเนี่ยทราบข่าวว่าไปซื้อกล้องมาใหม่เลยนะฮะวันนี้นะครับเพื่อที่จะเอามา ถ่ายนะครับความสามารถนะครับของเยาวชนลูกหลานของเรานะครับ ในช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับนะกับกิจกรรมนะครับในชุดที่2นะครับของอนุบาลยามาลุดดีนนะครับนะจะไม่ตบมือให้สักหน่อยแล้วครับขอบคุณครับ
ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม
เช้าขึ้นมามีดูอาตื่นนอน ตามคำสอนศาสนาบอกไว้ไม่ทิ้งละหมาดหาเวลาทุกวันไปก่อนจะออกไปไหนต้องดูอา เราต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกันเธอกับฉันห่วงกันดังพี่น้องไม่คิดแตกแยกกลมเกลียวและปรองดองทำตามคำสอนศาสนา เรา ภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เราดีใจ เชื่ออัลลอฮ์ตามรอซูลจนวันสุดท้าย
รักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดุอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูน
อิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ
หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลามเรียนรู้รับฟังนำมาปฏิบัติ กิจวัตรท่านนบีได้ทำไว้ ทำทุกอย่างให้เราได้ชิดใกล้กับอัลลอฮ์จำเอาไว้เป็นสำคัญ
เราต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกัน เธอกับฉันห่วงกันดังพี่น้ ไม่คิดแตกแยกกลมเกลียวและปรองดองทำตามคำสอนศาสนา เรา ภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เรา ดีใจ เชื่ออัลลอฮ์ตามรอซูลจนวันสุดท้าย รักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดุอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูนอิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ หนูรักอิสลาม หนูรักอิสลามรักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดุอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูนอิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ หนูรักอิสลาม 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 หนูรักอิสลาม
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10 ประการ จงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน
เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาจริงแท้ไม่สั่นคลอน
สองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่าง
สามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย
หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี
เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
นั่นคือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10ประการจงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาจริงแท้ไม่สั่นคลอน
สองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่าง
สามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย
หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี
เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น หนึ่งคือศรัทธาจึงแท้ไม่สั่นคลอนสองอิบาดาถูกต้องตามแบบอย่างสามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับนะให้กับกิจกรรมนะครับในชุดนี้นะครับของนักเรียนโรงเรียนญามาลุดดีนของเรานะครับกับกิจกรรมนะครับนะเสริมสร้างประสบการณ์นะครับให้กับบรรดาเยาวชนนะครับให้เวลาถ่ายภาพ1 นาทีเช่นเดียวกันนะครับนะใครจะมีของขวัญของกำนันของรางวัลนะครับเชิญเลยครับนะถ้าไม่มีก็แบงค์แดงครับผมนะถ้าไม่มีเป็นแบงค์แดงได้นะครับนะถ้าแบงค์ม่วงนี่กระเป๋าพิธีกรนะครับนะ ถ้าแบงค์แดงก็ให้นักเรียนนะครับ อ้าว ใครเรียกใครเรียกอ้าวเร็วเร็ว อัสรีอัสรี อัสรีบอกว่าแบงค์แดงไม่เอาจะเอาแบงค์ม่วง <laughs> นะนี่โอ้โหเก็บนะเก็บให้ดีนะครับเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวมาเอาคืนนะครับนะ เดี๋ยวเราจะได้ก้าวเข้าสู่ภาคพิธีการเปิดงานนะครับในค่ำของคืนวันนี้นะครับนะโดยท่านประธานในพิธีในค่ำของคืนวันนี้นะครับฮัจญีฟาวซีโต๊ะเถื่อนนะครับซึ่งในขณะนี้นะท่านได้นะมาพร้อมนะครับทางด้าน เต็นท์ประรำพิธีนะครับของเราอยู่ในขณะนี้แล้วนะครับ อ้าว อีก1 วินาทีอีก2 วินาทีครับผม2 วินาทีนะครับ นะ2 วินาทีนะครับ เดี๋ยวลงไปถ่ายภาพได้นะครับเรามีซุ้มถ่ายภาพสวยๆนะครับอยู่2ซุ้มด้วยกันนะครับนะก็คือซุ้มทางออกนะทางด้าน ประตูทางเข้านี้นะครับ1ซุ้มแล้วก็ทางด้าน น้ำชาอีก1ซุ้มนะครับไปถ่ายภาพได้นะครับ นะไปถ่ายภาพได้นะครับเราจัดไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นะดังนั้นแล้วไปใช้บริการนะครับถ่ายภาพนะครับสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นะโอ้โหหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยโอ้โห ต้องแบ่งแล้วแหละอย่างเงี้ยต้องแบ่งแล้วนะเดี๋ยวคุณดินขออันหนึ่ง นะ ถ้าไม่ให้โกรธ <laughs> นะ นี่ก็เป็นความสามารถนะครับของเยาวชนนะครับของ ญามาลุดดีนของเรานะครับนะท่านทั้งหลายที่เคารพครับในช่วงนี้นะครับท่านที่กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ในขณะนี้นะครับนะท่านนะซื้ออาหารเรากลับไปเยอะๆนะครับนะซื้อไปให้หมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบางร้านหมดแล้วนะครับนะตอนนี้บางร้านหมดแล้วนะ